บรรยากาศในป่า มีแสงแดดส่องผืนหญ้าเขียวขจี มีต้นไม้ใหญ่น้อย มีดอกไม้ป่าดอกเล็กๆกำลังผลิบาน มีนกเกาะอยู่บนต้นไม้ร้องเพลงอย่างร่าเริง สุนัขจิ้งจอกเดินโซเซมาตามทาง
ผมคือหมาจิ้งจอกที่ไร้ญาติขาดมิตร เขาหาว่าผมตะกละขี้เกียจไม่เอาเรื่องเอาเสียเลย พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วท้องยังว่างอยู่เลย เห็นทีต้องนอนเอาแรงใต้ต้นไม้ก่อนดีกว่า
ไปเที่ยวบ้านหมีน้อยกัน ไปเที่ยวบ้านหมีน้อยกัน
แม่เอ๋ยนายจะไปบ้านหมีน้อยเหรอขอฉันไปด้วยนะ
ไม่ให้ไปเลยหรอก ไม่ให้ไปเลยหรอก
ฉันโกรธเจ้าแล้วนะเจ้าแม่ตัวแสบ นอนพักเอาแรงก่อนดีกว่า
ไปเที่ยวบ้านหมีน้อยกัน ไปเที่ยวบ้านหมีน้อยกัน
เจ้าด่างวันนี้หล่อจริงนะ นายจะไปไหนเหรอ
ฉันจะไปพักผ่อนที่บ้านหมีน้อย
ขอฉันไปด้วยสิ
นายน่ะหรือ
เจ้าด่างก็แย่พอกัน นอนพักก่อนดีกว่า
ไปรับเหรอ
ไก่ก็แย่
ไปเที่ยวบ้านหมีน้อยกัน ไปเที่ยวบ้านหมีน้อยกัน ไปเที่ยวบ้านหมีน้อยกัน
โอ้โห จำแทบไม่ได้แน่ ไก่ที่รักช่างงามอะไรเช่นนี้ นายจะไปไหนเหรอ
บ้า หมีน้อยชวนฉันไปบ้าน
ดีจัง งั้นเราจะไปสนุกด้วยกัน ขอฉันไปด้วยนะ
พานายไปด้วยหรือ ฉันไม่ให้ไปด้วยหรอก
เจ้าไก่นี่ก็แย่พอกัน คอยดูนะ ฉันจะไปเองก็ได้ ฉันจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าให้หมดเลย
ฉากที่สอง สถานที่บ้านหมีน้อย บ้านหมีน้อยทำด้วยหิน บรรยากาศภายในเป็นการเตรียมงานเพื่อเตรียมรับแขกที่เชิญมา ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตู ใครน่ะ
แมวเองจ้า
หมีน้อยเปิดประตูต้อนรับแมวอย่างร่าเริงใจ ขณะที่ปิดประตูก็ร้องเพลงยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ
แมวส่งขนมให้หมีน้อยแล้วเริ่มกินขนม พอมีเสียงเคาะประตู ใครน่ะ
ด่างเองจ้า
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ ใครน่ะ
ไก่เองจ้า
ด่างวิ่งไปเปิดประตูให้ไก่เข้ามา แล้วปิดประตู
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเชิญนั่งเลยจ้า มามามา ใครมาน่ะ
เปิดประตูให้เราหมาจิ้งจอกด้วย
เราไม่ได้เชิญหมาจิ้งจอกตัวร้ายนี่
เปิดประตูเร็วๆ เอาอาหารอร่อยๆมาเลี้ยงฉันด้วย
ฮะเราทำไงดี
เราต้องจัดการกับแขกที่ได้รับเชิญ
จะทำยังไงเล่าช่วยคิดเร็ว
ฉันมีวิธีแล้วอย่ากลัวเลย
บอกมาเลยเร็ว
บอกเร็วบอกเร็ว บอกมาจะทำไง
ฉันจะให้พวกนายปาก้อนหินใส่หมาจิ้งจอกพร้อมกันพอฉันไปเปิดประตูพวกนายปาก้อนหินพร้อมกันเลยนะ พร้อมหรือยังจะเปิดประตูแล้วนะ
ๆพร้อมแล้ว
เอาอาหารอร่อยๆมาเสิร์ฟเร็วๆอย่าให้มีโมโหนะ
นี่ไงอาหารอร่อยอร่อย คราวนี้เราก็ฉลองกันได้เต็มที่เสียที
ไป
ออกมาจิ้งจอก
เย้